สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับ Autobahn Thailand นะครับวันนี้ก็เจอมาเจอกับพี่ตั้ม Tanaboon
ครับผม
ก็เป็นนักบอลทีมชาตินะครับผมวันนี้ก็เข้ามาแต่งวันนี้มาแต่งอะไรครับพี่
ครับ ก็มาเปลี่ยน Logo เบนซ์ครับตรงพวงมาลัยครับ
อ่า ตรงพวงมาลัยใช่ไหมครับแล้วก็มีสั่งของแต่งเพิ่มไปด้วย
ใช่ครับ ครับก็เป็นกรอบทะเบียน Carbon Kevlar ครับ
อ่า กรอบป้ายทะเบียน Carbon Kevlar ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคแล้วก็ไม่ได้มาครั้งแรกมาหลายครั้งมาหลายครั้งแล้ว
ครับ ประมาณสามสี่ ครั้งแล้วครับใช่ครับ
อ๋อแล้วครับครั้งครั้งก่อนน่าจะเป็น บี เอ็ม
ใช่ครับ บีเอ็มเอามา
ใช่ครับ
wrap สติกเกอร์ใส่ภายในใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วใส่ภายในกันรอยใช่ไหมครับ คันนี้ก็รู้สึกว่ามีเปลี่ยนกระจังหน้าไปแล้วรอบหนึ่งด้วย
มีกระจังหน้าใช่ครับ
อ๋อแปลว่ากลับมา สามสี่ รอบแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวคัน เอ็กซ์ สาม ก็จะมีเข้ามาแต่งอีก
ครับ
โอเคได้ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวฝากพี่ตั้มนะครับถ้ามีนักบอลทีมชาติคนไหนสนใจก็แนะนำเข้ามาได้แล้วก็ไม่ทราบเขาเเจอช่องทางจากของเรามาจากไหนครับ
ได้ครับ ครับ ก็จริงๆผมเอ่อเหมือนกับว่า พี่ก๊อฟครับรุ่นพี่นักฟุตบอลเหมือนกันเขาก็บอกว่าเนี่ยมีร้านออโต้บาห์นเนี่ย
อ๋อ อ่าครับผม
จริงๆเห็นแต่ บี เอ็ม ผมก็นึกว่าแต่งแต่
อืม
บี เอ็ม อย่างเดียว
อ๋อ ฮะ
ก็เขาบอกว่าแต่งรถยุโรปทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้ออะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่าใช่ครับ
พี่เขาแนะนำมาผมก็เลยลองเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นทางทางผ่านแถวบ้านพอดีอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็เลย
อ๋อโอเค อ๋ออยู่แถวบ้านด้วย โอเค
เออมันก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับก็เลยลองเข้ามาดูอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคก็แปลว่า
ครับผม
ตอนแรกคิดว่าทำแต่ บี เอ็ม
ใช่ครับ
นะพี่ก็ทำหมดเลยครับที่จริงก็มีทั้ง
ครับผม
Benz บี เอ็ม Audi Porsche รถยุโรปทั้งหมดและจริงรถญี่ปุ่นก็จะมีทำนะครับ
ครับผม ครับ
โอเคยังไงขอบคุณมากยังไงก็เดี๋ยวจะมีสั่งของแต่งเพิ่ม
ครับผม
อาจจะได้เจอกันคลิปหน้าอีก
ครับก็
ไม่แน่
ยังไงก็พี่ๆเพื่อนๆนักฟุตบอลครับก็เข้ามาชมหรือลองเข้ามา
ไงต้อง ได้
ดูก่อนก็ได้ครับ
โอเค
ว่าว่าถูกใจไหมอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยครับออโต้บาห์นครับ
โอเค อาจจะเจออาจจะเจอหลายชิ้น
ใช่ ครับผม
กลับไปหลายชิ้นเลย
ใช่
โอเคขอบคุณมาก
เสียตังค์แน่นอนครับ
ไงขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ